สวัสดีครับวันนี้มาพบกับฉันเจ๋งเย็นเจี๊ยบ
โอ๊ย ทิ่มตา
เอา จิ้มตาวันนี้ เราได้เมนูเด็ดนี่ นี่ ผัดเผ็ดจระเข้นี่ ไปซื้อมาจากแมคโคร เนื้อจระเข้นี่ ดูนี่พี่น้อง น่ากินเนี่ยล่ะ นี่ ก็ได้ แขกรับเชิญมาอีกเช่นเคยช่องดังช่องอะไรนะครับ
เรื่องเล่าจานโพดครับ
คือนี่นะ มาพี่น้องของแซ่บไม่ต้องลำไร
มามา มา ใช่
มากินด้วยกันเอา
อ่ะนี่ อร่อยเลยทุกคนใช้ได้
เป็นไง
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
อร่อยเลย
เนี่ย ฉันกินได้ไหน นี่นะ เอาคำใหญ่ๆเลยนี่ คำใหญ่ๆเลย มันเป็นเนื้อจระเข้ก็เลยต้องมานั่งกินในน้ำมันเนี่ย เนื้อมันก็คล้ายๆเนื้อไก่เลย แต่มันกรึบๆกว่า อร่อยจริง แซ่บกว่าครับรู้ใจ
อาจารย์ว่าแซ่บนะ
อืม การเพชรแน่เลย
อาจารย์เพชร
ปล่อยกินบนโคกอาจารย์ก็ไม่ยอมจะกินในน้ำอย่างเดียวเลย อืม อืม มากินแล้วกันเนี่ย ใครก็ไม่เคยกิน ลองไป หาซื้อกับแมคโครนะมี เนื้อจระเข้เนื้อนกกระจอกเทศ เนื้อกวาง
อร่อยดี
อืม กินพัก ได้หายเผ็ด
เนี่ยนั่งกิน
อืม อืม
อืม
พัดได้ถาดอย่างใหญ่เลยพี่น้อง แต่อร่อย เนื้อไม่แพงด้วย ใครว่าข้าวเลยฉันว่าไม่ข้าว เนื้อดี อร่อยกว่าไก่ อืม <laughs> อาจารย์น้ำตาจะไหล อร่อยมอร่องอ่ะนี่แหละก็เรียกว่าอร่อยมอร่อง อืม
ใส่พริกตามที่เราชอบแต่อย่าใส่เยอะแบบนี้นะมันเผ็ด
อันนี้พริกพริกหลายไปเลยอาจารย์
ใช่
ครึ่งโคกนี่
ใช่
นี่แหละของป่า ของป่า มันตรงนี้แหละ อืม จริงๆว่าจะไปกินอยูทงเนี่ย ฝนมันตกมันไปไม่ได้ทางมันแฉะ
เคยทำซาหน้าไปก่อน
อืม ร้านบ้านก็มี
มีสองซะเลยเคยทำใหม่สองซะ
อืม อืม อันเนี้ย ร้านเลี้ยงปลาหน้าบ้าน
แต่มันตายหมดแล้ว
อืม มันใหญ่เนี่ยเอาไปทำกิน อืม อืม อร่อย พอแล้วนี่
ค่ะพอแล้ว มันเผ็ด
อืม
เผ็ดขึ้นจมูกตายเลย
อืม
เผ็ดมันขึ้น อันนี้มะระขี้นก
ใช่เนี่ย
ใช่
กินเป็นไหมเนี่ย อืม
เขาบอกว่ามันมันไม่มันมันขมมันเขาเลยไม่นิยมกินกันไง
อืมผม เหมือนแตง เหมือนแตงเอ้ากินดู อืมครับดูไม่เหี้ยอืม
โอเคเดี๋ยวลอง
อืม
ขมขมนิดนิด
เป็นไง ไม่ขม
กินอันนั้นด้วยดิ กินอันนั้นลงไปด้วยมันจะได้หายขมอ่ะ
อืม อืมอืมขม
เออกินเนื้อเนื้อน่ะไปด้วยจะได้หายขม
ใครบอกว่าขม
มึงห้องใหม่คนชื่อ
แต่งเบสทั้งขมอาจารย์นะโอ้ มรณภาพพอดี อาจารย์ไม่ไหวแล้วไปกินน้ำ มันก็ กินก่อน เผ็ดจริงๆห้อยสามเนี่ย
ไม่น่าท้ากับกับมาลาขี้นกเลย
เป็นไง
เกือบตาย
กินน้ำเลย
ตายกันได้
น้ำอยู่ในกระติกอ่ะ
โอเค
ต้องลองเด้อพี่น้อง ลองซื้อมาพัดกินไม่แพง กับแมคโคร มีขายเป็นโล เนื้อนกกระจอกเทศก็มี เนื้อกวางก็มี ผมรู้ว่า มาขออีกคำ
เก้าอี้ร้อนเลย
เนี่ยพี่น้อง
ไม่ชา
ช่วงนี้ฝนมันตกแรง สวัสดี